ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลุยสาน Channel นะครับมื้อนี้ พ้อกันแล้วนะครับครูกอบนะครับในช่องลุยสาน Channel เนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้องที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็เป็นการ โดยใส่ เรียกว่าแคปซีลนะครับ แคปซีลคือเป็นการซีลปากขวดนี่นะครับ บ่ให้มันหัวมันซึมนะครับเนาะ สินค้าเฮาก็สิได้ใหม่อยู่เสมอนะครับเนาะ สำหรับวิธีการนะครับก็บ่ยากเลยนะครับ อุปกรณ์เฮาก็มีเครื่องเป่านะครับ หรือไดร์เป่านี่นะครับ ไดร์เป่าผมเฮานี่แหละครับ นี่ไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็ เป็น แผ่นซีลนะครับ แผ่นซีล นะครับสิเป็น นี่นะครับพลาสติก สิเป็นยี่ห้อหยังก็ได้นะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับก็สั่งมาเลยนะครับ วิธีการนะครับเฮาก็สวมก่อน นะครับ นี่ คลี่ออกแล้วก็สวมนะครับ สวมปากขวดนะครับ สวมมาแล้วก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ นะครับ หลังจากสวมเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็จั่งมาทำการเป่านะครับ โดยใช้ไดร์เป่าผมนะครับทำการเป่า นะครับบ่ได้ยากเลยนะครับ บ่ได้ยากเลยกับการ ซีลนะครับปากขวดนะครับ โดยใส่แคปซีลนะครับ พอเสร็จแล้วก็เฮาก็สิได้จั่งซี้นะครับ ก็สิได้ดี ก็สิได้แบบว่า สินค้าเฮา สิใหม่อยู่เสมอ นะครับบ่มีการ เปิดขวดเปิดหยังก่อนนะครับ นี่ครับ ใหม่อยู่เสมอนะครับเนาะ เป็นการใส่แคปซีลนะครับเนาะ ก็หาสั่งได้นะครับ หาสั่งได้อยู่ใน ทั้ง อยู่ในโลกออนไลน์นะครับ หาเบิ่งเอานะครับ อยู่ใน พวก Lazada เนี่ย Shopee เนี่ยนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็ลองมาซีลเบิ่งนะครับ เป่าลมร้อนแล้วนะครับ ใส่ระดับร้อนสุดก็คือเบอร์ 3นะครับ เบอร์ 3เลย นะครับ ใส่สูงสุดเลยเบอร์3นะครับเดี๋ยวทำการเป่าพอเป่าไปแล้วเดี๋ยวเขาสิหดเขาเองนะครับ นะครับ เขาจะหุ้มของเขาเองเลย ก็สิได้ลักษณะจังซี่นะครับเนาะ ครับ วิธีการเขาก็จับนะครับจับตัวนี้ไว้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับเนาะ จับ คือเอาลงสุดแล้วก็จับ ปากข้อมันไว้นะครับ บีบไว้จังซี่นะครับ แล้วก็ทำการเป่านะครับ ทำการเป่า ครับนี่แหละครับ แล้วก็เป่ารอบขวดไปเรื่อยๆนะครับมันก็สิหดเข่าหดเข่านะครับ ครับก็สิได้ลักษณะ แบบนี้นะครับสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวกดไทย ข้างบน นี่แหละครับ อีกขวดหนึ่งนะครับ ขวดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับบ่ได้ยากนะครับการ ซีลขวดนะครับ เดี๋ยวดูอีกหนึ่งขวดนะครับ โดยการบีบนะครับ จับบ่ให้มันเคลื่อนนะครับ ไม่ให้มันเคลื่อนแล้วเราก็เป่านะครับมันสิหดโตได้สวยงาม นะครับเนาะ นี่การซีลขวดนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ นี่แหละครับก็เสร็จแล้วนะครับเป็นการซีลขวดนะครับเป็นการซีลขวดนะครับอันนี้ก็เป็น หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อเห็ดป่านะครับหัวเชื้อเห็ดป่า มื้อนี้ก็มาซีลขวดให้เบิ่งนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวสิถิ่มเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับเนาะ ในเรื่องของหัวปลา ไอหัวเชื้อเห็ดป่านะครับ นะครับ ลักษณะขวดก็ได้จังซี่แหละครับ สวยงามเลยทีเดียวเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับครูกอบครับในช่องลุยสาน Channel คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ